บางครั้งเราคิดว่าการสร้างบุญต้องไปวัด ต้องทำพิธีใหญ่โต แต่แท้จริงแล้ว เพียงภาวนา เพียงคิดดี เพียงทำสิ่งเล็กๆที่ไม่เบียดเบียนใคร ก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว วันนี้ลองหยุดใจ แล้วฟังไปพร้อมกันนะครับ นี่คือช่องแสงธรรมส่องใจ พื้นที่เล็กๆที่ตั้งใจนำธรรมะของพระพุทธองค์ มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้สัมผัสด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่การฟังผ่านหู แต่เป็นการฟังที่ซึมซับเข้าไปในจิตวิญญาณ ทุกถ้อยคำในคลิปนี้ไม่ได้เพียงเพื่อให้คุณสบายใจชั่วคราว แต่เพื่อให้คุณได้พบเส้นทางของความสงบ ความเข้าใจและการตื่นรู้ในชีวิตประจำวัน ที่จะค่อยๆเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นปัญญา เปลี่ยนความกังวลให้เป็นพลัง และเปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้กลายเป็นความสว่างในใจ การภาวนาไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัด ไม่จำเป็นต้องถือศีลแปดหรือบวชเป็นพระ เพราะแก่นแท้ของภาวนาคือการฝึกใจให้สงบ ฝึกจิตให้ใส เมื่อใจใส ก็เป็นเหมือนการถวายดอกไม้ที่งดงามที่สุดแด่พระพุทธองค์ หลายคนเข้าใจว่าบุญต้องอาศัยพิธีกรรม ต้องใส่บาตรทุกเช้า ต้องสวดมนต์ทุกคืน ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งดี แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เพียงแค่คิดดี ทำดี พูดดี และไม่เบียดเบียนใคร นั่นก็คือบุญอันยิ่งใหญ่แล้ว เพราะบุญแท้ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่คือความผ่องใสที่เกิดขึ้นภายในใจเรานั่นเอง ลองนึกดูสิครับ เวลาคุณไม่ทำร้ายใคร ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่พูดโกหก ไม่เอารัดเอาเปรียบ แค่สิ่งเล็กๆเหล่านี้ คุณก็ได้สร้างบุญที่คอยเกื้อหนุนชีวิตแล้ว และที่สำคัญ การภาวนาอยู่ที่บ้าน แม้เพียงนั่งหลับตาสัก5 นาที หายใจเข้าออกอย่างรู้สึกตัว ส่งความปรารถนาดีให้คนรอบข้าง ก็เท่ากับคุณได้สร้างบุญใหญ่ให้กับตนเองและโลกใบนี้ ดังนั้น อย่าคิดว่าต้องรอวันพระ อย่าคิดว่าต้องทำพิธีใหญ่โต เพราะทุกวันคือวันบุญ ทุกลมหายใจคือการภาวนา ทุกความคิดดีคือกุศลที่งดงาม บุญอยู่ที่ใจของคุณเอง เพียงแค่คุณเลือกจะคิดดี พูดดีและทำดี การภาวนาจริงๆแล้วไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ท่านั่งขัดสมาธิ หรือบทสวดมนต์ที่ยาวนาน แต่ภาวนาคือการฝึกใจให้รู้สึกตัว ให้จิตใจตื่นอยู่เสมอ แม้ในยามที่คุณล้างจาน กวาดบ้าน ทำกับข้าว หรือแม้แต่เดินไปตลาด ถ้าคุณมีสติ มีความเมตตา ไม่คิดเบียดเบียนใคร ทุกอิริยาบถเหล่านั้นก็คือการภาวนาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเจตนาคือกรรม ซึ่งหมายความว่าการคิดดีเพียงเล็กน้อย ก็กลายเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์บุญเอาไว้ เหมือนชาวนาหว่านเมล็ดลงดิน วันหนึ่งมันจะเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา จิตใจเราก็เช่นกัน หากหมั่นภาวนา หมั่นคิดดี หมั่นทำดี ใจเราก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเต็มไปด้วยปัญญาและความสงบ บางคนอาจสงสัยว่า แค่คิดดีจริงหรือมันจะเป็นบุญได้อย่างไร แต่ลองมองให้ลึกซึ้งสิครับ เมื่อคุณคิดดี ใจคุณก็ไม่ขุ่นมัว ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่โกรธไม่เกลียด ใจที่สงบเย็นย่อมส่งผลต่อคำพูดและการกระทำ นั่นคือคุณได้สร้างบุญทั้งต่อตนเองและผู้อื่น โดยไม่รู้ตัว การภาวนาที่บ้านไม่ได้หมายความว่าต้องใช้เวลานาน แม้เพียงแค่หลับตา หายใจเข้าลึกๆ รู้ว่าลมหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ รู้ว่าลมหายใจออก แล้วตั้งจิตเมตตาว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข ขอให้คนในครอบครัวเป็นสุข ขอให้เพื่อนบ้านเป็นสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข แค่เพียงเท่านี้หัวใจก็เบาสบาย ใจก็เต็มไปด้วยบุญแล้ว เรามักมองหาบุญที่ยิ่งใหญ่ไกลตัว แต่ลืมไปว่าบุญจริงๆอยู่ใกล้แค่ใจเรา อยู่ในลมหายใจทุกครั้งที่เรามีสติ อยู่ในการให้อภัยทุกครั้งที่เราไม่โกรธต่อ อยู่ในความเมตตาทุกครั้งที่เราเลือกไม่ทำร้ายใคร เพราะฉะนั้น บ้านของคุณก็คือวัดได้ ใจของคุณก็คือพระพุทธรูปที่แท้จริง ทุกลมหายใจ คือเสียงระฆังแห่งสติ ทุกการคิดดีคือการถวายดอกไม้แห่งบุญ และทุกการภาวนาคือการเดินอยู่บนหนทางแห่งความหลุดพ้น การภาวนาไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้ว่างหรือรอให้พร้อม แต่เป็นสิ่งที่เราทำได้ทุกลมหายใจ ทุกขณะจิต ใครที่เข้าใจตรงนี้จะรู้เลยว่าบุญกุศลไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้งที่สวดมนต์ ไม่ได้อยู่ที่ชั่วโมงที่นั่งสมาธิ แต่บุญอยู่ที่คุณสามารถทำใจให้สะอาด สว่าง สงบได้มากเพียงใด ทุกครั้งที่คุณระงับความโกรธ คุณได้สร้างบุญ ทุกครั้งที่คุณให้อภัย คุณได้สร้างบุญ ทุกครั้งที่คุณพูดด้วยถ้อยคำสุภาพอ่อนโยน คุณได้สร้างบุญ ทุกครั้งที่คุณคิดเมตตาต่อผู้อื่น แม้ไม่เคยพบหน้ากันเลย คุณก็ได้สร้างบุญ นี่แหละคือการภาวนาในชีวิตจริง ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา ไม่ได้อยู่แค่ในห้องพระ แต่แทรกซึมอยู่ในทุกกิจวัตรประจำวัน อยู่ในทุกความคิดและการกระทำที่มีสติ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ หมายความว่า ถ้าใจเราได้รับการฝึกด้วยสติและเมตตา ชีวิตก็จะไม่ถูกความทุกข์ลากไปไกล ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือปัญหาใดๆ ใจก็ยังคงตั้งมั่นได้ ลองนึกดูนะครับ ถ้าวันนี้ก่อนนอน คุณภาวนาสักนิด ตั้งจิตแผ่เมตตา ขอให้ตนเองและผู้อื่นเป็นสุข ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้รับบุญและอโหสิกรรม แล้วคุณวางใจเบาๆคลายความกังวล คุณจะนอนหลับด้วยใจที่อิ่มบุญ และตื่นขึ้นมาด้วยใจที่สว่างใส นี่คือพลังของการภาวนา นี่คือความหมายของบุญที่อยู่แค่การคิดดี ทำดี และไม่เบียดเบียนใคร เพราะที่สุดแล้ว บุญคือพลังที่คอยประคองชีวิตเรา ให้เดินต่อไปบนเส้นทางที่สงบเย็นและมั่นคง ดังนั้น อย่าคิดว่าบ้านของคุณไม่มีคุณค่า อย่าคิดว่าชีวิตประจำวันไม่มีบุญ หากคุณมีสติ มีเมตตา และภาวนาแม้เพียงเล็กน้อย ทุกๆวันของคุณก็คือการอยู่กับพระธรรมแล้วทั้งสิ้น เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการภาวนาไม่ได้จำกัดอยู่ที่สถานที่ ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เวลา ใจเราจะเริ่มมองเห็นโอกาสสร้างบุญได้ทุกที่ ทุกเวลา การยกน้ำให้พ่อแม่ดื่มด้วยความกตัญญูก็คือภาวนา การยิ้มให้เพื่อนร่วมงานเพื่อให้เขามีกำลังใจก็คือภาวนา การให้อภัยกับคนที่ทำร้ายเรา แม้ใจจะเจ็บปวดก็คือภาวนา ภาวนาคือการฝึกใจให้ไม่หลงตามความโกรธ ไม่ตกเป็นทาสของความโลภ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ เพราะทุกครั้งที่เราชนะใจตัวเองได้ นั่นคือบุญใหญ่ที่ไม่มีใครมาพรากไปจากเราได้เลย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายถึงว่าแม้จะมีคนรอบข้างคอยช่วยเหลือ แม้จะมีครอบครัวหรือเพื่อนฝูงคอยดูแล แต่ที่สุดแล้ว ใจของเราเองนี่แหละที่จะนำทางเรา ถ้าใจฝึกไว้ดี ก็เหมือนมีแสงสว่างคอยนำทางชีวิต คิดดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณเลือกจะคิดดีแทนที่จะคิดร้าย เลือกจะให้อภัยแทนที่จะโกรธ เลือกจะพูดด้วยความเมตตาแทนที่จะพูดทำร้าย คุณได้สร้างเส้นทางใหม่ ให้ชีวิตตัวเองแล้ว เส้นทางที่เต็มไปด้วยบุญและกุศล และถ้าคุณทำเช่นนี้บ่อยๆ ทุกวัน ใจของคุณจะค่อยๆเบิกบาน เหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆผลิบานใต้แสงอาทิตย์ เพราะบุญที่เกิดจากการภาวนา ไม่ได้เป็นเพียงแค่พลังงานที่มองไม่เห็น แต่มันคือพลังที่ทำให้ชีวิตคุณเบา ใจคุณสว่าง และชีวิตคุณเต็มไปด้วยความหมาย พี่น้องทุกท่านครับ ชีวิตเรามักเต็มไปด้วยความวุ่นวาย บางครั้งเราต้องวิ่งตามสิ่งที่อยากได้ บางครั้งเราก็ต้องหนีจากสิ่งที่เราไม่อยากเจอ แต่สิ่งหนึ่งที่เราหลงลืมไปบ่อยๆ ก็คือใจของเรา ใจที่ยังไม่ถูกฝึก เหมือนลิงที่วิ่งกระโดดไปมา หยิบจับทุกอย่างที่อยากได้ แต่ไม่เคยสงบ ไม่เคยพอ พอเราเหนื่อยเราก็ถามตัวเองว่า ทำไมยังไม่สุขเสียที ทั้งที่จริงๆแล้วความสุขอยู่ใกล้แค่ในใจ การภาวนาไม่ใช่การนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่คือการหัดรู้ตัว หัดวาง หัดยอมรับความจริง เมื่อเราฝึกใจให้ตั้งมั่น ใจก็เหมือนเรือนที่แข็งแรง ต่อให้ลมพายุชีวิตพัดแรงแค่ไหน ใจก็ไม่ล้ม ไม่แตกสลาย บุญกุศลเกิดขึ้นง่ายๆจากตรงนี้ จากการฝึกใจให้ละความชั่ว ทำความดี ทำใจให้ผ่องใส บุญไม่ได้ไกลตัวเลย ไม่ต้องรอไปทำที่วัดเพียงอย่างเดียว เพียงคุณคิดดี พูดดี ทำดีในบ้านของคุณ ก็สร้างบุญมหาศาลแล้ว เมื่อเรามองอย่างนี้ เราจะไม่กังวลอีกต่อไปว่า เราจะไม่มีบุญเหมือนคนอื่นไหม เราจะเสียเปรียบหรือเปล่า เพราะความจริงก็คือทุกลมหายใจคือโอกาสทำบุญ ทุกความคิดที่เมตตาคือภาวนา ทุกการกระทำที่ไม่เบียดเบียนคือการสั่งสมบุญ พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราได้เข้าใจว่าบุญเกิดขึ้นจากใจที่ผ่องใส ชีวิตเราก็จะไม่ถูกผูกมัดด้วยความคิดว่าต้องรอเวลา ต้องรอเงื่อนไข ต้องรอใครมาทำให้เรา ความจริงแล้วเพียงแค่เราเลือกคิดดีในตอนนี้บุญก็เกิดขึ้นแล้ว การภาวนาจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือการฝึกใจให้เบิกบาน ฝึกใจให้มีเมตตา ฝึกใจให้รู้จักให้อภัย เมื่อเราฝึกได้ เราจะเห็นความจริงว่าใจของเรานั้นสามารถกลายเป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลได้เอง ไม่ต้องรอพิธีใหญ่ ไม่ต้องรอฤกษ์ยาม และเมื่อเราฝึกได้เรื่อยๆ เราจะไม่กลัวความทุกข์อีกต่อไป เพราะเรารู้แล้วว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งไปหาที่ไหน แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองได้ทุกขณะจิต ทุกขณะที่ใจสงบ ทุกขณะที่ใจมีเมตตา ทุกขณะที่เราไม่เบียดเบียนใคร นี่แหละครับคือพลังของการภาวนา พลังที่ทำให้เราไม่เพียงแต่มีชีวิตที่สงบสุข แต่ยังทำให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยคุณค่า ทุกวันของเราคือการสร้างบุญ ทุกคืนของเราคือการพักใจ และทุกเช้าของเราคือการเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบิกบาน เราทุกคนต่างมีโอกาสที่จะสร้างบุญกุศลได้ทุกวัน แต่หลายครั้งใจเรากลับมัวหมองไปเพราะความคิดลบ เพราะความโกรธ เพราะความกลัว สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้บุญที่เราสร้างไว้ไม่งอกงามเต็มที่ แต่หากคืนนี้เราลองหายใจลึกๆ วางความคิดทั้งหลายลง ตั้งใจภาวนาด้วยถ้อยคำง่ายๆ ใจเราจะค่อยๆคลายจากความตึงเครียด เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำฝน เหมือนผืนดินที่ได้รับความชุ่มเย็น การภาวนาแม้เพียงสั้นๆ ก็เปลี่ยนคืนที่มืดมนให้กลายเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความสว่างภายใน และเมื่อนอนหลับด้วยใจที่ผ่องใส ตื่นเช้าขึ้นมาชีวิตก็จะเบิกบาน เหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บุญไม่ได้อยู่ไกลครับ บุญอยู่ในใจที่รู้จักให้ ใจที่รู้จักวาง และใจที่รู้จักเมตตา เพียงแค่เราไม่เบียดเบียนใคร คิดดีกับตัวเองและผู้อื่น เพียงเท่านี้บุญกุศลก็เกิดขึ้นแล้วทันที ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหวัง นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ว่าทุกขณะจิตที่มีสติ ทุกขณะที่ใจเรามีเมตตา ทุกขณะที่เราไม่หลงไปตามความโกรธความโลภความหลง ขณะนั้นเองบุญได้เกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ต้องร้องขอใครเลย การภาวนาไม่ใช่เพียงการท่องคำสวดหรือการนั่งสมาธิอย่างเดียว หากแต่เป็นการปรับจิตใจให้แผ่วเบา ให้เย็นลง ให้รู้จักยอมรับความจริงของชีวิต เมื่อเราภาวนาใจเราจะเริ่มมองเห็นว่า ความสุขแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหาที่วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ความสุขอยู่ที่การรู้จักพอ การรู้จักให้ และการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทุกครั้งที่เราคิดดีต่อคนอื่น เหมือนเราได้ถวายดอกไม้แห่งบุญกุศลไว้ในหัวใจ ทุกครั้งที่เรายอมให้อภัยใครสักคน เหมือนเราได้ปลดหนี้ทางใจออกจากตนเอง และทุกครั้งที่เรายกมือขึ้นสวดภาวนา ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ไหนก็ตาม บุญนั้นก็จะสะสมพอกพูน บุญที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยเสียงกลองเสียงระฆัง หรือการทำพิธีใหญ่โต แต่บุญที่แท้จริงวัดได้จากใจที่สงบ จากใจที่เมตตา และจากการกระทำที่เต็มไปด้วยความกรุณา เมื่อใจสงบ เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่แท้จริงว่า ชีวิตไม่แน่นอน ความสุขความทุกข์ก็ไม่ถาวร แต่สิ่งที่เราทำด้วยใจดี สิ่งที่เราปล่อยวางด้วยเมตตา สิ่งนั้นต่างหากที่จะเป็นเสบียงบุญติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ดังนั้นค่ำคืนนี้ แค่เราภาวนาเบาๆ อโหสิกรรมให้ทุกคน แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ใจเราก็จะเบาสบาย เหมือนได้วางก้อนหินหนักที่แบกมาตลอดทั้งวัน และบุญกุศลจะเกิดขึ้นทันที คุ้มครองเราเหมือนเงาตามตัว ไม่ห่างไปไหนเลย ชีวิตของเราทุกคนล้วนเป็นเพียงการเดินทางชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดแน่นอน ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป ทั้งทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งร่างกายนี้ วันหนึ่งก็ต้องดับสูญไปตามกาลเวลา สิ่งเดียวที่จะตามเราข้ามภพข้ามชาติ ก็คือบุญและบาปที่เราทำไว้ ดังนั้นทุกลมหายใจที่เรายังมีอยู่ คือโอกาสอันมีค่าในการสร้างบุญกุศล ด้วยการภาวนา ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี และไม่เบียดเบียนผู้อื่น การภาวนาไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่จำเป็นต้องรอไปวัดหรือหาฤกษ์ยามใหญ่โต เพราะทุกลมหายใจเข้าออก ทุกความคิดที่เปี่ยมด้วยเมตตา ทุกการให้อภัย และทุกการปล่อยวาง นั่นแหละคือภาวนาที่แท้จริง เมื่อเราฝึกใจให้สงบ ใจจะเบาเหมือนขนนก ปลอดโปร่งเหมือนท้องฟ้าไร้เมฆ และเมื่อใจสงบ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น ความทุกข์ที่เคยใหญ่โตจะเล็กลง ความสุขที่แท้จริงจะผุดขึ้นจากภายใน ไม่ต้องไปวิ่งหา บุญที่เกิดจากการภาวนาจะคุ้มครองเรา หนุนนำชีวิตให้ราบรื่น แม้ต้องเจอปัญหา ใจก็ยังมีกำลัง ไม่จมอยู่กับความทุกข์ และเมื่อสิ้นอายุขัย บุญนี้จะเป็นเสบียงนำพาเราไปสู่สุคติ ไปสู่แสงสว่างแห่งพระธรรม ดังนั้นก่อนนอนคืนนี้ ขอให้เราหลับด้วยใจที่สงบ ให้อภัยโลก ให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยตัวเอง และตั้งจิตภาวนา แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อตื่นขึ้นมาในวันใหม่ ใจเราจะสดใส เบิกบาน พร้อมเผชิญทุกสิ่งด้วยปัญญาและเมตตา และนี่แหละ คือพลังแท้จริงของการภาวนา ที่เปลี่ยนชีวิตของเราให้ก้าวสู่เส้นทางแห่งความสุขและความสงบอย่างแท้จริง